ว้าว วันนี้จะพามาลองทำปลาดุกผัดสดแบบใส่พริกแกงนะคะ เราไปหั่นเครื่องก่อนเลยค่ะ นี่คือใบมะกรูดนะคะ เราจะหั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะหั่นพริกขี้หนูนะคะ เพื่อทำการตกแต่งนะคะ วันนี้เราจะใช้ใส่เป็นพริกเหลืองด้วยนะ มันจะดูสวยงามนั่นเอง หลังจากนั้นเราก็จะมาหั่นกระชายค่ะ หั่นชิ้นบางๆไปเลยค่ะ หั่นให้มันเป็นฝอยๆแบบนี้เลย หลังจากนั้นใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ จุดเตาตั้งกระทะใส่น้ำมันน้อยๆพอ ใส่พริกแกงของเรานะคะ ที่เราใช้จะเป็นพริกแกงแดงนะคะ ลงไปผัดแบบนี้ในกระทะให้เขาหอมก่อนนะคะ ผัดให้เขาหอมเลย หลังจากนั้นเราก็จะใส่เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ ลงไปด้วยจ้า แต่ก่อนเราจะผัดพริกแกงเป็น แบบปลาดุกทอดเสร็จแล้วเราจะมาผัดพริกแกงนะคะ วันนี้เรามาลองทำแบบปลาดุกสด แต่ว่าใส่เป็นพริกแกงนั่นเองค่ะ จะมาลองทำดูนะคะ หลังจากนั้นเราเติมน้ำซุปไปเล็กน้อยค่ะ ปรุงเครื่องเลยค่ะ ใส่ผงนัว ใส่ผงปรุงรสนะคะ หลังจากนั้นเราก็เทปลาดุกของเรานะคะ ลงไปในพริกแกงเลย ใส่กระชายของเราลงไปด้วยค่ะ หลังจากนั้นก็ผัดให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ น้ำน้อยเราสามารถเติมน้ำซุปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการอบทิ้งไว้เลยค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็น่าจะเป็นน้ำปลานะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วเราก็อบนะคะ ผ่านไปสักพักนะคะ เรามาดูเลยปลาดุกของเราก็จะสุกไปครึ่งทางแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ จังหวะนี้ที่เราอบนะคะ เราจะเปิดไฟแค่กลางๆพอ ไม่ต้องเปิดไฟแรงมากนะคะ หลังจากเราอบแล้วนะคะ เราก็จะทำการปิดไว้เหมือนเดิมค่ะ เพื่อให้เขาสุกอีกหนึ่งทางนั่นเองค่ะ เราเปิดมาดูอีกหนึ่งรอบนะคะ ปลาดุกของเราน่าจะเริ่มสุกดีแล้วค่ะ เราทำการชิมแล้วเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ใบมะกรูดแล้วก็พริกที่เราหั่นตกแต่งนะคะ ลงไปเลย หอมๆเลยค่ะ เรามาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ แห้งๆ เนื้อนิ่มๆแบบนี้เลย พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่คือปลาดุกผัดพริกแกงของเราค่ะ ยั่วมากเลยค่ะ ว้าว ทานกับข้าวเหนียวนี่อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ ทำแบบสดแล้วก็ทำแบบทอดเราก็เคยทำแล้วนะคะ วันนี้เราชวนทำแบบสด อร่อยสุดๆเลย แม่ค้าจะชิมให้ดูนะคะ ยอดไปเลยค่ะ